การใช้อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคลในการดูแลผู้ป่วยโรค Covid 19 ระดับ 3 ความเสี่ยงสูง ประเภทการดูแลผู้ป่วย ดูแลผู้ป่วยในระยะห่างน้อยกว่า 2 เมตร ตัวอย่างกิจกรรม บุคลากรทุกรายที่เข้าห้องคัดกรอง หรือดูแลผู้ป่วยในระยะห่างน้อยกว่า 1 เมตร แพทย์ซักประวัติโดยละเอียด และมีการตรวจร่างกายผู้ป่วย เจ้าหน้าที่พนักงานเปลทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกนอกห้องคัดกรอง เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดห้องคัดกรอง หรือเก็บขยะ เก็บผ้าเปื้อนติดเชื้อ พยาบาลเข้าห้องผู้ป่วย Covid 19 ดูแลให้การพยาบาลทั่วไป เช่น วัดสัญญาณชีพ ฉีดยา จ่ายยารับประทาน การสวมอุปกรณ์ป้องกันร่างกาย มีอุปกรณ์ดังนี้ 1. เสื้อกาวกันน้ำแขนยาว 2. หน้ากาก N95 3. ถุงมือ Disposable 4. รองเท้าบูทสำหรับพนักงานทำความสะอาดและเก็บขยะ 5. Leg Cover 6. Face Shield ขั้นตอนการใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคลระดับ 3 1. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 2. สวม leg cover 3. สวมรองเท้าบูท 4. สวมเสื้อกาวกันน้ำแขนยาว 5. สวมหน้ากาก N95 โดยให้ด้านที่มีลวดเหล็กอยู่บริเวณสันจมูก ประกบหน้ากากเข้ากับหน้า ดึงเชือกเส้นล่างข้ามศีรษะไว้บริเวณท้ายทอย ดึงเชือกเส้นบนข้ามศีรษะไว้บริเวณเหนือใบหู ปรับหน้ากากให้กระชับเข้ากับรูปหน้าให้แนบชิดกับใบหน้า ทำการ fit check โดยวางมือทั้งสองข้างบริเวณขอบหน้ากาก เป่าลมออก หากไม่มีลมมากระทบบริเวณฝ่ามือ ถือว่าทำ fit check ผ่าน 6. สวม face shield 7. สวมถุงมือคู่ที่ 1 ใต้แขนเสื้อกาวกันน้ำ และคู่ที่ 2 ทับแขนเสื้อกาวกันน้ำ ขั้นตอนการถอดอุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคลระดับ 3 1. ถอดถุงมือชั้นนอก ทิ้งขยะติดเชื้อ 2. ถอด face shield โดยจับบริเวณยางยืดด้านข้าง ยืดออกให้มากที่สุด โน้มศีรษะมาด้านหน้า ดึงออกตรงๆ ทิ้งถังขยะติดเชื้อ 3. ถอดเสื้อกาวพร้อมกับถุงมือชั้นใน ดึงเสื้อกาวออกตรงๆ ม้วนด้านในออกด้านนอก 4. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 5. ถอด leg cover และรองเท้าบูท เอามือสอดเข้าไปด้านใน leg cover ตลบด้านในออกด้านนอก คลุมรองเท้าบูท ถอยเท้าออกทีละข้าง สวมรองเท้าแตะ พยายามสัมผัสด้านในถุง leg cover ทิ้งขยะติดเชื้อ จับบริเวณด้านในรองเท้าบูท แยกทิ้งถังแช่น้ำยา 0.5% โซเดียมไฮโปคลอไรด์ 7. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 8. ถอดหน้ากาก N95 โดยจับเชือกเส้นล่างข้ามศีรษะ ดึงไว้ที่บริเวณด้านล่าง จับเชือกเส้นบน เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ข้ามศีรษะ ระวังไม่ให้หน้ากากสะบัด ทิ้งขยะติดเชื้อ 9. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน